อันทุกคนนะต้องมีนะสเปรย์ตัวเนี้ย สเปรย์ไว้แบบดับดับกลิ่นแปลกนะ บางคนแบบว่าเขาเขาเขาจำกลิ่นนะพี่เบาะข้างอ่ะ ผิดกลิ่นไม่ได้นะผู้หญิงเขาเซนส์แรงนะผมเคยเกมเพราะกลิ่นเนี่ยครับ รถรถผมเป็นเบาะกำมะหยี่นะถ้าคนฉีดน้ำหอมแรงๆไปนั่งไปอะไรกลิ่นจะติดเบาะนะผมเกมเพราะกลิ่นนะพี่ต้องมีตัวนี้ไว้ดับกลิ่นก่อนเข้าบ้านนะพี่ แม่บ้านเดี๋ยวนี้เขาเซนส์แรงนะ ผมเกมกลิ่นนะพี่ต้องมีตัวนี้ติดตัวไว้ ยี่สิบเก้าบาทครับติดรถติดติดห้องพ่นพ่นในห้องก็ได้นะผมว่าหน้าแอร์ มันเป็น ตัวปรับอากาศเหมือนกัน ลองเข้าไปดูในตะกร้าครับหรือดูหน้าช่องผมก็ได้ครับวิธีใช้อ่ะ ผมทำให้ดูอยู่
ตั้งแต่ฉันได้เจอเธอเมื่อวัน
สวัสดีครับสวัสดีคุณอุสา
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน ใจมันไม่
สวัสดีคุณแหละ
ไข้มันขึ้น
ไกลสุดสายตาขอบฟ้าสวัสดีครับ
กินอะไรก็ไม่ลงไม่
สวัสดีอาแดน
มีอาการนั่งมือลอย
สวัสดีพี่บ๊อบบ๊อบบี้
แม้แต่หมอยังใจหู
ฝากด้วยครับสเปรย์ตัวนี้สเปรย์ดับกลิ่นภายในรถครับกลิ่นอับกลิ่นเหม็นฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เบาะหนังเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่ยิ่งเบาะกำมะหยี่ยิ่งต้องต้องมีครับเก็บกลิ่นดีครับเบาะกำมะหยี่รถผมบางทีแบบชื้นๆหน่อยกลิ่นอับออกนะผมใช้ตัวนี้หายครับยี่สิบเก้าบาท กระป๋องหนึ่ง ถ้าไม่ฉีดเอาคอนเทนต์นะ พี่ใช้ไปเลยสิบ อ่ะเดือนนึงอะ ถ้าพี่มีกลิ่นเมื่อไหร่พี่ก็ฉีดฉีดให้มันแบบว่า ฟุ้งกระจายภายในรถแต่ผมแนะนำนะถ้าพี่จะฉีดอ่ะพี่กดสวิตช์ค้างแล้วเปิดพัดลมเปิด ระบบอากาศในรถอ่ะแล้วพี่สตาร์ทเครื่องติดไว้สักสองนาทีอ่ะมันจะวนเข้าไปในแอร์ครับกลิ่นมันจะอยู่นานครับเปิดรถมาตอนเช้าอย่างเงี้ย ก่อนไปทำงานเนี่ยก็ชื่นใจเนาะแต่ถ้าเปิดรถมาก่อนไปทำงานแล้วกลิ่นอับกลิ่นเหม็นมันก็รู้สึกแบบเฮ้ย อันนี้ช่วยได้ครับมีหลายกลิ่นนะเข้าไปดูในตะกร้านะ วิธีใช้อยู่หน้าช่องนะ ขอแนะนำนะยี่สิบเก้าบาทครับ
ที่ต้องการออกซิเจน
ผมสั่งทีสี่กระป๋องสี่กลิ่น
ทุกวิ
เพราะว่ามันเสียค่าขนส่งเท่ากันนะสั่งมากสั่งน้อย อยากให้ลองดูครับ
เป็นอะไรที่เรียบร้อย
เพราะว่า ผมว่ามันเฟี้ยวอ่ะภาษาภาษาก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วดิผมก็สามสิบฟ้าแล้ว
หายไปหายที่เธอ
ลองดูวิธีใช้หน้าช่องผมว่ามันแหลมอ่ะ ต้องมีติดรถนะครับตัวเนี้ย สามสิบ สามสิบบาททอนบาทนึงด้วยมันถูกนะน่าลอง สองร้อยมิลลิลิตรนะตัวเนี้ยครับ ใครที่ว่ากลัวเกมกลิ่นแบบผมว่าต้องมีติดรถครับ เดี๋ยวเกมกลิ่นนะก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ยต้องมีไว้ครับผิดกลิ่นไม่ได้อะไรเงี้ย ดับกลิ่นฆ่าเชื้อครับตัวเนี้ย
Help help me please
สวัสดีครับคุณสหรัฐสวัสดีคุณโอ๊ตสวัสดีพี่ไบร์ท ใช่ไหมไบร์ท
ได้เปล่า
ยินดีที่ได้รู้จักครับพูดคุยเป็นเพื่อนกันนะสเปรย์รับสเปรย์ดับกลิ่นภายในรถยี่สิบเก้าบาทครับตัวนี้ ผมแนะนำนะ มีหลายกลิ่นลองเข้าไปดูในตะกร้านะ คนที่รักรถคนที่ดูแลรถนะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านใช้ได้หมดนะแม่บ้านก็ก็ได้นะเพราะว่าแม่บ้านนี่ตัวดีกว่าพ่อบ้านนะ ผมว่าพวกแม่บ้านรถแต่ละคนเปิดมานี่เซาะกาวนะครับผมเห็นบางคันป้ายแดงเปิดมากลิ่นรถแทบหงายท้องนะผมเห็นผมเจอมาเยอะแล้วพวกแม่บ้านสวยๆเนี่ย ต้องมีติดรถไว้ครับคน คนที่มีรถอ่ะ มันจะดับกลิ่นภายในรถเราเนาะเช้าเปิดมาก่อนไปทำงานเนี้ยกลิ่นมันก็จะออกมาแบบว่ามันติดทนนานครับตัวเนี้ย ผมเจอเยอะแล้วครับ พวกแม่บ้านนี่ตัวดีนะครับกลิ่นรถเนี่ยครับ บางทีรถโอ้โหอย่างหรูเลยป้ายแดงนะเปิดรถมาอื้อหือกลิ่นสเปรย์ตัวนี้ช่วยได้ครับยี่สิบเก้าบาท ลองดูในตะกร้าดูวิธีวิธีใช้หน้าช่องผมได้นะพี่
คิดถึงฉันบ้างอยู่กับฉันทุก
ผมเคยเกมกลิ่นมารอบนึงนะครับเนี่ยตัวนี้เราแก้ได้นะ จะได้ไม่เกมกลิ่นแบบผมเนาะ
ฉันคิดถึงเธอแทบขาดใจแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม มันมีสี่กลิ่นนะ ผมยังไม่เคยลองกลิ่นมะนาวดู